โอเค FC ตอนนี้บังเอียดก็เดินมาผักง่ายนะครับแล้วก็ได้พบกับ กล้วยเทือนด่างนะครับน่าจะเป็นด่างลายหินอ่อนนะครับเดี๋ยวมันจะให้เลยนะ นี่นะ นี่นะ FC นะ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมเซียนเอียด ซึ่งคลิปนี้จะไม่ใช่บังเอียดและไม่ใช่บังเอียดเซียนปลากัดเพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดคลิปแรกของเซียนเอียด เซียนเอียดจะมาล่าหาบอนสีบอนด่างบอนข้างทางบอนในป่าบอนอะไรก็ไม่รู้ยังนั่งเพ FC และตอนนี้บังเอียดก็ได้มาเจอกับบอนแล้วมาดูบอนอะไร FC มาเลยนี่ นี่ แล้วเห็นบังหมัดบอกว่ามันก็คือ
โอ้โหเต็มหมดเลย
บอนกระดาษแต่บังเอียดไม่เลยเป็นหินเป็นบอนกระดาษนะมันเป็นบอนนะมันไม่ใช่กระดาษสวยฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดกระทุ้งกระทิ้งเพราะ EP นี้จะ เป็น EP เริ่มแรกของการตามหา สุดยอดพันไม้ด่างราคาแพงที่มีราคาสูงเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่าบังเอียดจะเจอพันไม้เกี่ยวกับพันอะไรบ้างซึ่งบังเอียดอยู่ในหุบเขาลึกป่าลึก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าบังเอียดจะเจอกับพันไม้อะไรที่แปลกๆสวยๆที่เอาเราไปควักเมียได้ เพราะบังเอียดหล่อมากและรักเมียด้วยสวยคลิปนี้สปอนเซอร์เข้าแน่นอนทุกคนไปเดี๋ยวบังเอียดจะใส่หัวสิมา อะไร
แล้วจึงลงมาอีกหนึ่งสองสามตัว
อะไรเรา เดี๋ยวบังเอียดใส่นี่ก่อนใส่หัวก่อน
แต่ตาเหมือนกัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
น้ำสารถปะแป้งแต่มันไม่มีลาย
อะไรบังหมัดไม่มีได้
ไม่มีลายปะแป้ง
เบยไม่เป็นไรบังหมัด
อยู่ต้นมันไม่รู้ต้นอะไร
มา FC มาเห็นบังหมัดบอกว่าบังหมัดพบแล้ว นี่นะเราจะเดินลงตาม ริมห้วยนี้นะ FC เพราะว่าถ้าเรา เดินตามริมห้วยนี้เราจะเจอกับ พันไม้ที่หายากนะ มุมกล้องได้ไหมยังบังหมัดสวยไหม โอ้บังหมัดสวยกันอ๋อน้ำมันสวยเลย FC ลงมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลย FC บังหมัด มุมกล้องได้ไหม มาเลยดิ เหลี่ยมนี้เห็นต้นบอลดีไหมหมัด ขึ้นเลยไว้ว่าลงเลย
ได้เลยได้เลย
อ๋อสวย FC เลยนี่มันก็คือด่างมานี่ด่างไหม
เฮ้ย
นี่
เอ้าทำไมลายไปนั่นน่ะ
ฮันเลย มันน่าจะโดน
ดูในกระทิง
เชื้อโรค
นู่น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 
บังหมัดโอ้
นู่นไม่รู้ต้นอะไร
บังหมัดพบกับอะไร FC มา นี่ โอ้ FC แล้ววงเอกก็จะพบกล้วยด้วยซึ่งเป็นกล้วยเยอะมากนะ FC เดี๋ยวเราจะพยายามหา สิ่งที่ว่ามีราคานะโอ้โหถ้าไม่มีราคาเราจะไม่เอา บังหมัดมันคืออะไรสาวน้อยปะแป้งไม่มีลาย
ใช่
บังหมัด เราได้พบกับพญาจงอางเอ้ยพญากระรอก มันลิ้วใส่เรามาเด้อ
ไม่ใช่ลูกย่าง
อ๋อลูกยาง นี่ต้นอะไร FC
ไม่รู้
มึงมาเราต้องจัดคนต้น
ใช่
เพราะมันก็อาจจะมีราคาได้
ใช่
และนี่ก็คือบอนกระดาษเต็มพื้นที่หมด เราต้องพยายามหาพบอันด่างให้ได้หมดฉะนั้นอย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังเอียดและบังหมาดกัน
โอ้โหบังหมาดเยอะนะเลยบังเอียดจะไม่เอาเลยต้นตรงนู้นกันนั้นบังเอียดขึ้นเลยก่อนบังหมาดไปเดี๋ยว
ไป ครับเลย
โอ้โหมา นี่ถ้าเราพบไม่มีใครเดินดีมาเด้อ
ใช่ใช่ใช่
นี่ถ้าพบต้นด่างมาเด้อ สัญญาก่อน
อันนี้เอาคนต้นเนาะ
ใช่บังหมาดสัญญาก่อนบังหมาด
เฮ้ยก้านมันลายบังเอียด
ฮ่าบังหมาดเรียบร้อยเลย การไล่เลย
ใช่
ช่วยเรื่องมาดนี่ FC
ความเชื่อมัน
ที่บังเอียดขึ้นมาบนนี้เพราะว่าบังเอียดขึ้นมาหาต้นที่ ด่างนะถ้าเจอนี่ คือรวยนะ FC นะ
เดี๋ยวนี้บอกไว้เลย
คือถ้าเราอยากรวยคือเราต้องผ่านตอนที่จนไปให้ได้ก่อนนะ FC นะ
ใช่ใช่
ฮ่า FC บังมาดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย มาดมันดังแล้วไหม มาดังไหมปะเนี่ย เดี๋ยวบังเอียดก็ขึ้นไปเลยข้างบนกันน้องมาเด้อ
เงินเอาไว้ตามไหมยัง
มาเอามาแล้วเอามาแล้ว โอ้โห FC ถึงมันจะลำบากนะแต่ว่า มันก็คุ้มนะถ้าเรา พบด่างสักต้น แต่ว่าอันนี้สาๆนะ แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่นะเรายังไม่เอะใจเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องขึ้นแลตรงนู้นกันตรงหมัดนู้นยังเลย
ใช่ใช่ขึ้นไป
เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปตามลำห้วยนะเดี๋ยวเรา แลที่เห็นชัดก่อน มังมาด นี่แหละถ้าเราได้มาเดินวันนี้จริงๆเราจะรู้ว่า มันสุดยอด
มันลำบาก
อะไรหอบเลย ฮ่าบังมาด เห็นเลยไหมเดินมา ฮ่าย ทำไมมันเป็นมันเนียงมาเดี๋ยวสีนี้ บังมาดมาเลยดิ มันพื้นนี่
ไหน
นี่
อ๋อมันเป็น
มัด
ยอดมันนะ
ยอดเหรอ
ใช่ ยังไม่แก่สมบูรณ์
ไม่ จริงได้เลยนะ
ไม่จริงไม่จริง
เรายังไม่เจอนะ FC โอเคเราก็จะไม่เอาแต่ว่าพวกนี้ปลูกสวยกว่าข้างล่างนู้นมาเด้อ แต่เราจะเลือกกอที่สวยที่สุดมันเนาะ ไป FC มันก็ลำบากนะ FC นะมึงเห็นต้องเอาน้ำมาด้วย และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เราก็พกลูกขามมากับ น้ำจิ้ม <laughs> มึงหมาดก็ขึ้นไปทางป่าไปทางนั้น เราจะขึ้นบนหรือว่าเดินลงตามลำธาร
น่าว่าข้างบนนี้เป็นสวนเขาแล้ว
ใช่ไปมึงหมาดลงตามลำธารดีกว่า
ถ้าเจอบอลเขาคงออกไปแล้ว
ใช่
เขาคงไม่ไหว
ใช่เราจะไม่ซ้ำซากเพื่อนเราจะ
งั้นเราก็จะตามขึ้นไปบนลำธาร
ขึ้นหรือว่าลง
ขึ้นดีกว่าไหม
ใช่เพราะว่าขึ้นมันจะดี
ใช่พอลงนี้ข้างล่างคนก็ถึง
ใช่มึงหมัด แล้วเราจะมาทางนี้ทำไม
ไม่รู้มันเหยียบเพราะเรียกมึงมาขึ้นมาทำไม
ไม่เป็นไรข้างล่างมีของหมัดไป มา FC แต่ว่าสนุกกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย เดี๋ยวบังเอียดจะสร้างช่องใหม่อีกแล้ว FC เพราะว่า ไม่รู้ช่องไหนไปก่อนช่องใหม่กับช่องเก่าของบังเอียด ฮัลละ นายดูฮะ
มั่วมันแล้วของมันเยอะนะ
ฮันเลย ไม่รู้ช่องไหนไปก่อนเนาะ แต่ว่าบังเอียดจะไม่สร้างก่อนนะ เพราะว่าถ้าบังเอียดสร้างบังเอียดทำกันตายหลายคลิปเลย บังเอียดเลยก่อนให้มันโดนหลายรอบก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็บังเอียดก็เห็นแล้วไม่เต็มหมดเรื่องมาเลย
ไม่รู้โดนอะไรนะ
ให้พบพระต้นนึงหมัด
อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ
ใช่เลยบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เห็นของเพื่อนไม่ได้โดนนี่ ต้นนี้ก็บังเอียดนี่ เดี๋ยวเราต้องหาพบ
หรือบางอย่างหล่อมากก็ไม่รู้
นั่นเลย ไปขึ้นข้างบนดีกว่าเหมือนบังหมัดว่า
ขังกาวดำเอาไหม
ไม่ใช่ดำเขียวเพง เรื่องหมัดก็ข้างเราเขียวเพงนี่ ฮ่านี่มีต้นหูกวางด้วยหมัดในนี้
มีกันเหรอ
เห็นลูกหูกวางเพนี่ มันมาแล้ว
ไม่ใช่
ลูกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ลูกกวางลูกมะกอก
เอาละ มากอกไอ้ลาว FC ไม่จบ ออกมาถอนแล้ว ไม่ด่าเงินมันปะนี้
ไม่ด่างไม่ด่าง
โอ้ใบเราเลยใบเกด้วยอะไรใบอ่อนเนาะ
ใช่ใช่ต้องในใบล่าง
ใช่ FC
ใบบนนู้นตอนนั้นตีเลย
เห็นมังหมัดว่าต้องเลยใบล่างนะเดี๋ยวยังเลยใบเก พันนี้เขาเรียกว่าด่างไหม FC มังหมัดด่างไหมพันนี้
ไม่ด่าง
เหลืองเลยพันนี้
เดี๋ยว
โอเคมังหมัดเดี๋ยวเราก็ลงทางนี้มังหมัดเนี่ยเราขึ้นทางนี้ไปแล้วตั้งไว้ก่อน ไป FC เดินต่อ มันก็อยู่ในป่าลึกนะช่วงนี้ มึงเงียดกับบังหมัดก็ พยายามหาต้นไม้ที่มีราคา ที่ว่าหายาก คือหายากนี่คือหาไม่พบใน FC นะ
ใช่ถ้าหาพบมันก็ไม่ยากไง
ช่วยบังหมัดหินอ่อนไหมนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
บังหมัด
หินอ่อนที่ไหน
ใบเกณฑ์
น้อยหินอ่อน
นี่เกณฑ์นะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่แน่นะหมัด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเราไปปลูกไว้ก่อนนะ
ไม่เอา
อย่าลาบก็เลี้ยงหมัดอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่หลายต้นที่บ้าน
โดนไปสองสามต้นแล้ว
งูเขียวขึ้นบ้านแล้ว ฮะมันนี่ต้นไอ้เล้านี่
ข้างคาวไง
ของข้างดำมือ ทำไมมันเขียวเพ่งเลย
ไม่เห็นดอกถ้าไม่เห็นดอกมันจะชอบ
สวยใช่ไหม
เหมือนข้างคาวเลยห้อยอยู่
อันนี้
มันจะเป็นช่อออกมา
ไปมึงมาน้ำหน้าเลยมึงอย่าเดินตามหลัง จะได้เห็นคนมั่งในคลิปมึงเหยียด แลเป็นธรรมชาติดิ ตอนนี้เราเดินหาอยู่สักพักแล้ว เป็นเวลา3 ชั่วโมงมึงหมัดโอ้โห เยอะนะครับแบบนี้ FC แต่ว่าก็ยังไม่เจอด่างนะ ถ้าเจอด่างทักต้นนี้สปาเฮลเลยนะ FC
มันเห็น เลยแหละ บนกระดาษนี้มันเป็นดอกกันมันจะเลย
เยอะนะมาเด้อ
เนี่ยมาดูดอกมันได้
ใช่
นี่ไง
ใครสนใจบอลกระดาษก็ติดต่อมานะ FC ในวันนี้ยังหมัดอะไรนี่
ไม่รู้เลยนะที่อยู่ตามต้นปาล์ม
อ๋อ
มันไม่ด่างอยู่ถ้าด่างเอาเล่น
โหต้นๆเนาะ
นะมีดอก
อ๋อ FC เห็นแล้วไหม บอลกระดาษมันก็มีหัวใจนะ FC เอ๋ยแล้วไหม นี่คือดอกของมัน เดินตามกับบังหมาดกับบังเอียดมาเรื่อยๆนะพี่นะ เราเดินตามลำห้วยไปนะขึ้นบนเขา ถ้าเราเจอ ก็เจอ ถ้าเราไม่เจอ ก็ไม่เจอ และจะพูดทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยสวย ในขณะนี้เราก็เดินมาเป็นเวลาสัก3 ชั่วโมง แล้วเราบังเอียดก็รู้สึกเหนื่อยมังมาด นี่มันคือ บอนกระดาษเหมือนกันนะแต่ มัน ยังไม่ใช่ที่ตลาดต้องการ ลองเดินมาเลยข้างบน ฮ่าฮ่า บังมาดอันนี้สวยกว่าเลยนี่เบอร์ นี่ ที่เราขุดตั้งไม่เท่าเลยมันนี่ เราพบ แหล่งแล้ว โอ้โหนี่มีดอกแล้วบังมัด นี่ต้นนี้ที่บังมัดเอามัน สวยพี่นี่ฮือ นั่นเลย นี่มีดอกกันสวย FC เลยใช่ไหม แต่เราต้องไล่ขึ้นไปข้างบนนะเผื่อเราจะเจอของดี ดงแรงมัน
ต้นไหนไม่รู้
มันบนกันเนาะอันนี้เนาะ
แล้วก็มีพญาจงอางอยู่ต้นหนึ่ง
อันเนอะ โอ้โหตรงนี้ เหมือนมังหมัดว่าเลย FC ดงเลย มังหมัดว่าตรงนี้ มีพญาจงอางด้วย ในยังหมัด
นั่นแหละนั่นแหละ สังเกตใบ
มึงเห็นว่าเอาแถวนี้ดีกว่ามาแล้วสวย
โอ้โหข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหไม่พบด่างมั่งเลยหมัด
ไม่เห็นเลยนะ
สักต้นนิ้งหมัด เล่ดีตะ มึงหมัดนี่ด่างไหมนี่มาเลยที่ ด่างไหมหมัดนี่
คนที่
นี่เลย FC ว่าด่างไหม ใบเกนี่ ไม่รู้มึงก็ไม่รู้นะ ว่ามันด่างมันพื้นนะ มันคือต้นอะไร เราต้อง โอ้โหมันอะไรขบไม่รู้ ไม่ด่างเงี้ยมันไม่ด่างก็ไม่ด่างเอา
เดี๋ยว
นี่ ไม่ด่างเหรอ
ดูมันเป็นลาย
ลายเหรอไม่รู้ไม่เหมือนใบอื่นเบน
ต้นอื่นเป็นไหม
ไม่
ทอกมาก่อนเลย
จริงเหรอ
นั่นไง
นี่มันเห็นว่า
ต้นอื่นไม่เป็นก็ทอกมาก่อน
ใช่เลยเห็นมันเป็นที่ใบแก่นะมัน ต้นอื่นไม่ใช่เป็น เผื่อว่าเราจะได้รวย
บ้านเราเรียกท็อกนะทุกคน
เผื่อเราจะได้รวยตัวตอนนี้มาเด้อ
เห็นไหม
ฮือแรงมาเนอะ
เห็น
คนนะชัดๆแล้วสิเอามาถือให้
ลอง เอาไปก่อนลอง
FC ได้รู้ว่าเราพบได้ต้นหนึ่ง โอเคตั้งไว้หมัดไป แล้วเราจะลืมทีหลัง เราลืมเราก็ไม่ได้เอาหรอก ขึ้นมาเลยมัดขึ้นมาได้เร็ว ขึ้นมาได้เร็ว
ขึ้นได้
ไป
ไปไหน
ไปเรื่อยๆมัด
ไป
เอาไปถึงยอดมัด รอมากอัลฮัมดุลิลลาห์ มึงมาด นี่ FC
นี่แหละ
นี่ของจริง
นี่ของจริงโอ้
มึงมาต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้
นี่แหละตัวนี้เลย
ฮ่า
โทนแล้วมึงเหี้ย
บังมาด เปิดคลิปแล้วมาดเอ้า
โทน
ถ่ายก่อน บังมาดถ่ายไปที่ เอ้าถ่ายมาจากข้างบนนั่นแหละฮันน่ะ อันนั้นอะไรแบบนั้น
ใช่นี่ใบแมงกีตาร์
อันนั้นใช่อันนี้ก็กีตาร์กันใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้เลย อันนี้อ๋อไม่เป็นไรให้ FC ได้เดี๋ยวเขาจะเม้นมาเอง
นายเห็นเบิร์ด
เดี๋ยวมึงก็ได้ อ้าว ขึ้นเลยยัง
นี่ แล้ว
นี่ทุกคน กาลอยแล้วมึงเนี่ย มันด่างไหม FC แบบนี้ถ้าด่างคอมเมนต์ไหมมึงเนี่ยที่ เนาะมึงมาดว่าคิดเห็นยังไงกับใบนี้
ใช่ ก็
น่าจะ
ใบนี้ก็ ด่างๆ
ใช่
เหมือนกันนะ
ใบนี้ไม่ต่อเลยแต่ใบนี้ใบใหม่นี้ก็ผุดขาวมาเลยนะมันเนาะ
ถอนก่อน
โอนโกนเน้นมาว่า
ชู
โอ้โหได้มาแบบเหมือนเขาเอามาตั้งไว้ให้เลยหมด
นี่ด่างโอ้โห
เจอแล้ว ตั้งไว้มาเดียวเลย มาไปต่อ
ไป
ไป FC ไป คลิปมันอาจจะยาวหน่อยแต่สนุกดีนะ FC ใช่เงียบซัดไอ้นู้นเลยซัดน้ำเลยเดียว โอ้โห โอ้โหพอเข้ามาลึกๆก็ นะ FC นะมัน ก็ที่เพื่อนๆเรามาหาได้นะ เพราะเราต้องเดิน ถ้าเราไม่เดินเราก็หาไม่ได้นะ FC นะ เห็นไหมตอนนี้เราก็ ขึ้นมาสูงกระเพอเลย โอ้โหโอ้โหบังหมัด เรามาพบกับต้นอะไรหลาไม่รู้นี่ FC นี่ พอขึ้นถึงกระเพอเราก็จะพบกับต้นหนามนี่มันเนาะ เยอะกระเพอ บังหมัดไปได้เพื่อวะ อึ๊บ โอ้โห FC นี่ เราเดินขึ้นถึงมา พบพญาจงอางขาวหมัดเอาไหม นู่น ไป
โอ้โหบางยาม
มันก็ ฮะ
มาตัดยางอยู่นี่เลย
โอ้โหจะลงมาเนาะ มีแนวโน้มว่าจะเจอใช่ไหมข้างบนหมัด
นี่นะ
ไป
หน้ามืด
จริงเหรอเติมน้ำก่อน
ไปก่อน หน้ามืดดูดีนะ
โอ้โห ต้องทาแป้งแล้วหมัดเออทาหน้ามืด FC ตามมา เราต้องเจอให้ได้นะ มาแล้วไอ้คุ้มนะ เหนื่อยทีเดียวนะแต่ว่าคุ้มนะ โอ้โห
ไม่รู้เลยไม่คุ้ม
ไม่เจอทีเนาะ
เดี๋ยวดิ
ต้นนี้
ที่นี่น้ำเสียงติดอยู่
อะไรอ่ะ
น้ำ
ไปต่อ FC เงียดปลาพ้าหมัดปลาเทียมนะเอาเลยพบรักกันแล้วแหละ เราเดินตามลำห้วยแล้วนะจังหวะนี้ เห็นก็บอกว่ามันน่าจะมีนะฮ่ามังมาด เรียบร้อยไม่ใช่ด่างนะแบบนี้เขาเรียกตาย FC ใช่ตาย พอเราเริ่มมีความหวังเราจะไม่เหนื่อยนะพี่นะ แต่ว่าเราไม่มีความหวังเลยตอนนี้ เฮีย สุดคลองแล้วหมด
หมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอหรือว่าขึ้นไม่ได้เลย บางดำเลยหมดเต็มนี้แต่เราวันหมดไหม หังหมด
หมดกันเลย
หมดเลย
เดี๋ยวก่อน
มาเดี๋ยวเราพักเบรกกินในนู้นก่อนพี่ มาเลย แมงหมัดไม่เอาน้ำเหรอ
ไม่ได้เอา
เอามาแล้ว เงียบเสร็จแล้วล่ะเหนื่อยดีไม่เป็นลมเดียว มา FC มานั่งเล่นเงียบกินก่อน เอามากินไหม เอา FC นี่ โรยเลย FC เอาใส่มือไว้ เทใส่มือ จะได้จุ่ม นี่ FC คือระเบียงของเราวันนี้ ฮะ โรย FC เหรอ นั่นมาเทใส่มือแล้วหรอ
ทุกคนน้ำลายไหลแน่นอน
ยังมีขอตั้งให้น้องๆได้ดูด้วยเวลากินนั้น เราจะได้รู้ว่า โรยเลย ไม่รู้ตั้งได้ไหม น่าจะได้นะ โอเคได้ไหม FC ได้เลย จุ่ม โรยแม่งหมด ใส่มือดีกว่า เราจะได้กินกันยาวๆนี่ก็ต้องไปก่อนนะพี่ มา เติมไปยังในมือมาว่าหมดเอง ถูกเก้าความนี้ตาแจ้งนี่ FC นั่นหรอ สมามิม ร้อยลาว หรือว่าเหนื่อยวะ นัดอ่อนพอดีเลยพี่ นี่เอามา นัดอ่อนพอดี ร้อยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อถ้าบังเอียดเจอของดีเดี๋ยวไม่จะถ่ายเลยนะ โอเค FC ตอนนี้บังเอียดก็เดินมาผักง่ายนะครับแล้วก็ได้พบกับ กล้วยเทือนด่างนะครับน่าจะเป็นด่างลายหินอ่อนนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะให้เลยนะ นี่นะ นี่นะ FC นะ มันน่าจะด่างนะ ไม่100% ก็ 10% นะ มันปลือๆก็เดี๋ยวบังเอียดก็ต้องเอาลบไปเลยก่อน นี่มันเป็นใบลางสุดเลยนะ ลางสุดเลยนะ นี่ก็ด่างฮิตๆนะแต่ใบนี้ด่างมากเลยนะ เดี๋ยวเราเอาลบไปฟาร์มไปฟอร์มแน่ที่บ้านก่อนนะ แต่ว่าช่วยปันไหนก็เราค่อยค่ายนะ FC นะถ้าว่าใครอยากถืออาตักมานะ เราจะค่ายแปลงที่รุดแต่ว่าคุณจะเสริมไม่ได้เลย เพราะว่าบังเอียดล่อมากนั่นแหละเสียเอียด สำหรับคลิปนี้เสียเอียดก็ขอปิดคลิปด้วยตอน กล้วยเทือนที่ไม่มีบัตรนี้ดังนะ ถ้าชอบฝากกดแชร์กดไลค์กดไลค์นะครับกด subscribe ไปกันด้วยกันนะ สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี FC บังเอียด